ใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อยู่ในมือ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ มีช้างสองตัวแบบนี้ ดูดีๆ ดูก่อนใช้ เรารับซื้อในราคาสูงสุด เหรียญละ สองพัน บาท ข้อมูลเป็นแบบไหน เรามาชมกันเลยเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาประกาศนะครับ รับซื้อเหรียญนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับ แน่นอนครับในส่วนของใครที่มีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือมีโอกาสแจ็คพอตแล้วก็สามารถส่งประเมินราคาได้นั่นเองครับ เรามาดูจุดข้อสำคัญของเหรียญนี้กันก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนอย่างไรนะครับทำไมมีราคาในตลาดนักสะสมและทำไมทาง Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อนั่นเองครับ เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านดูที่ด้านหลังนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับ เรียกว่าช้างสองตัวที่เรียกกันนะครับ หรือว่าเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับทุกคน ใครมีรุ่นนี้บ้างครับ ใครที่มีรุ่นนี้บ้างครับ กดเก้ารัวๆมาบอก Siam Channel หน่อยครับทุกคนครับนะครับ ที่มีข้อความเขียนด้านหลังเนี่ยนะครับว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย สิบบาทแบบนี้ครับ ใครมีรุ่นนี้กดเก้ารัวๆมาบอกหน่อยครับเนี่ยฮะแบบนี้ครับแบบนี้ครับทุกคนนะครับ แล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับด้านหน้าเป็นแบบไหน ด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับ แน่นอนครับด้านหน้านั้นจะเป็นนะครับมีรูปนะฮะพระบรมรูปของในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าอยู่ ซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านนะครับกำกับอยู่ในเหรียญรุ่นนี้ อยู่ในขอบสีเงิน หรือว่านิกเกิลนั่นเองครับ เขียนคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรด้านล่างบอกรัชกาลที่เก้าแบบนี้เหรียญรุ่นนี้ครับผมต้องบอกว่าราคาที่เล่นกันในตลาดนักสะสมนั้นมีอยู่หลายแบบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครไปพบเจอเหรียญรุ่นนี้ที่มีสีเงินหรือว่านิกเกิลทั้งเหรียญนั้นจะราคาแพงสุดในรุ่นนี้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของเหรียญที่เป็นแบบธรรมดาแต่ขายได้นะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไปเจอนะครับ หรือว่าเก็บสะสมในเรื่องของเหรียญแบบนี้อยู่ครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าใครนะครับไปพบเจอนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะครับหรือว่าเก็บสะสมอยู่นะครับต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีจำนวนมากครับผมยินดีให้ราคาแบบท่านไม่ขาดทุนแน่นอนครับในส่วนของราคาหน้าเหรียญก็คือสิบบาทครับแต่ถ้านำมาขายที่นี่ยืนยันว่าผมให้ราคาเกินหน้าเหรียญแล้วก็ให้กำไรของคุณอย่างงามเลยนะครับในส่วนของใครที่พบเจอนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นแตกแบบนี้นะครับเป็นเปล่งรัศมีทั้งหน้าและหลังแบบนี้สภาพ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อแต่ทุกคนขอมีเยอะๆหน่อยละกันมีหลายๆเหรียญหน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวจะประเมินให้นะครับแบบนี้นะครับรับซื้อนะครับนี่ฮะแบบนี้ครับทุกคนครับถ้าใครเจอนะนะครับที่มีเปล่งรัศมีแบบนี้สภาพใหม่ๆ ยู เอ็น ซี ยู เอ็น ซี เป็นแบบไหนก็คือสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้นั่นเองครับแบบนี้นะครับผมยินดีประเมินราคาให้นะถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้นะครับนะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสภาพของเหรียญครับที่เหรียญที่ผมจะให้ราคาสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ทุกคนครับสภาพ ยู เอ็น ซี ผมซื้อ สองพัน นะครับแต่ถ้าสภาพไม่สวยผมซื้อ พันหนึ่ง นะครับถ้ายังถ้าใหม่แบบนี้นะครับเป็นสภาพตะวันตกดินแบบนี้ผมให้ราคา สองพัน แต่เหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับทุกคนต้องตั้งใจฟังและก็ดูรายละเอียดให้ดีถ้ามีคุณขายได้แน่นอนแต่ถ้าคุณไม่มีต้องขออภัยนะครับคุณอาจจะขายไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆคลิปนะครับต้องขออธิบายว่ามีทั้งแบบรับซื้อและไม่รับซื้อเห็นไหมครับนี่ฮะเหรียญจะมีนะครับสองลักษณะคือแบบธรรมดาแบบนี้นะครับไม่มีเปล่งรัศมีแต่ถ้าทุกคนมีเปล่งรัศมีแบบนี้ผมให้ราคาคุณอย่างงามเลยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญที่รับซื้อนะครับถ้าเป็นสภาพนี้รับไป สองพัน บาทโอเคไหมครับถ้าเป็นสภาพนี้รับไป สองพัน บาทครับเรามาดูจุดข้อสำคัญของเหรียญก่อนว่าแบบไหนมีราคากับไม่มีราคานะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับไม่ใช่เหรียญที่มีเปล่งรัศมีแบบนี้แบบไหนที่มีราคากับไม่มีราคานะครับแต่ถ้าทุกคนไปเจอเหรียญนะครับที่เป็นแบบนี้ขายได้แน่นอนทุกคนเคยหมุนเหรียญดูไหมครับหมุนเหรียญดูไหมครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหน้าหลังเนี่ยจะหันขึ้นทางเดียวกันนะครับจะหันขึ้นทางเดียวกันนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับแต่จะมีบางเหรียญเท่านั้นที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้ครับดูนะครับดูนะฮะ นี่ครับมีลักษณะแบบนี้ครับคือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยกลับกันแบบนี้ครับ ถ้าใครเจอนะครับเหรียญที่นะครับช้างเนี่ยหันหัวลงมาแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้แต่ถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ผมให้ราคา สองพัน นะครับถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ให้ราคา สองพัน แต่ถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ราคาก็จะถูกลงตามความสวยงามของเหรียญนั่นเองครับทุกคนครับขอแนะนำเหรียญอีกนิดนึงใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับผมรับแบบไม่อั้นนะครับแค่หมุนกลับมานะครับดูกันแค่พศและขายได้เลยเนี่ย นะครับขอเป็นปีนี้นะครับปีสี่สิบเอ็ดนะครับผมซื้อราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทเหรียญของคุณต้องเป็นตะวันตกดินแบบนี้นะครับผมซื้อพันหนึ่ง นะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นเหรียญสิบบาทเดี๋ยวแกะให้ดูครับ นี่ฮะไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับเหรียญนี้ ขอแค่เป็นปีสี่หนึ่งผมซื้อเลยนะครับผมซื้อตามสภาพนะครับใหม่และเก่าให้เพื่อนๆสังเกตตามนะครับมาดูในส่วนของเหรียญนะครับวาระแบบนี้นะฮะผมเริ่มเก็บเริ่มซื้อแล้วนะครับ ใครที่มีเหรียญวาระนี้นะครับคือออมสินนะครับเริ่มเก็บเริ่มซื้อแล้ว ให้ราคานะครับประมาณยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ เหรียญที่เป็นนะครับครบเก้าสิบปีธนาคารออมสินแบบนี้ใครมีเยอะๆก็มาแบ่งปันได้นะครับในส่วนของเหรียญสิบบาทนะวาระนะครับผมรับอยู่ที่คุดเอเปกกับออมสินนี่แหละนะครับในเรื่องของเหรียญสิบบาทวาระนะครับใครพบเจอก็นำมาขายผมได้ครับ ช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับขอขออนุญาตนะครับขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ให้ครับ นี่คือช่องทางติดต่อเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสองช่องทางนะฮะขณะนี้คือ คิว อาร์ Code กับ ไอ ดี ตอนนี้เรากำลังเพิ่ม ไอ ดี ให้อยู่นะครับกำลังจัดทำให้เพื่อนๆเพิ่มอีกสาม ไอ ดี นะครับเอาแบบกันไม่อั้นเลยเพราะช่องเรานั้นซื้อจริงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ให้นั้นเป็นข้อมูลที่เรารับซื้อเองนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอก็สามารถติดต่อมาขายได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชื่นชอบข้อมูลนี้เพื่อเป็นการขอบคุณทีมงานและ Siam Channel ขอความกรุณากดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและ Siam Channel เองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ